อาจจะใส่พริกเพิ่มลงไป เราอาจจะใส่มะนาวเพิ่มลงไปก็ได้ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ สำหรับวารุตาแค่นี้พอแล้วค่ะ อืม หอม สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้กำลังมองหาเมนูว่าจะทำอะไรให้แฟนทานดีค่ะ เผอิญว่าเจอของที่มีอยู่ในตู้ เจอของสิ่งนั้นสิ่งนี้วารุตาก็เลยมารวมแล้วก็ผสมปนเปกันค่ะ มาดูค่ะ ว่าวารุตามีอะไรแล้วจะทำอะไรให้แฟนวารุตากินค่ะ เสียงดังนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าหน้าบ้านเจ้าหน้าที่เขากำลังมา เปลี่ยนท่อ บำบัดน้ำเสียใหม่ มาดูอาหารของเรากันเลยค่ะ วารุตาได้หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือแครอทพร้อมด้วยต้นหอมใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นต้นหอม ผักชี กระเทียม รวมทั้งมะเขือเทศแล้วก็ปลา ปลาวารุตาทอดเอาไว้กินคู่กับน้ำพริกเหลือก็เลย มาคิดเมนูนี้ค่ะ แล้วก็นี่คือข้าวเหลือ ข้าวของวารุตานี้นะคะ ก็เป็นข้าวที่เขาเรียกว่า เป็นข้าวที่ผสมไรซ์เบอร์รี่ เป็นข้าวที่ผสมลูกเดือย เป็นข้าวที่ผสม ข้าวสีเหลืองๆนิดนึง แล้วก็ผสมข้าวขาว ทุกอย่างเมื่อหุงออกมาก็เป็นแบบนี้กินคนเดียวไม่ทันก็เลยต้องหาคนช่วยค่ะ เสร็จแล้วก็มีน้ำมัน น้ำมันอ่าน้ำมันอ่าวารุตาให้ดูนี่คือน้ำมันถั่วลิสงนะคะ ส่วนตัวนี้จะให้ดูอีกอย่างหนึ่ง ไข่ออร์แกนิกที่ลูกค้าเอามาให้วารุตา ไข่สีนี้นะคะจะไม่เหมือนกับไข่ที่เราเห็น จะเป็นไข่ออกสีฟ้า ได้ส่วนประกอบอาหารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลุยด้วยกันค่ะ กระทะเริ่มร้อน ใส่ไปเลยค่ะน้ำมันนี่เป็นน้ำมัน ถั่วลิสง กระเทียมต้องจัดหนักหน่อยค่ะ ให้ฝรั่งเขา ช่วงรอกระเทียมค่ะ เมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูง่ายๆ เป็นเมนูก็เรียกว่าล้างตู้เย็น อะไรที่วรุตาซื้อมาจากตลาดนัดมีอะไรเราก็มาปะปนปนเป กันด้วยกันค่ะ ถือว่าเป็นเมนูง่ายมากแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ อื้อหือหอมกระเทียมมากๆ อื้อหือ ปลาตัวนี้นะคะเป็นปลาที่ วรุตาทอดด้วยเขาเรียกว่า เป็นปลาทอดขมิ้น ใส่ขมิ้นคลุกเคล้า ขมิ้นวรุตาก็ใช้ขมิ้นผงนะคะคลุกเคล้าเข้าให้ให้ทั่วแล้วก็ผสมกับเกลืออืมอร่อยมากๆเลยค่ะ หอมขมิ้น กินแล้ว เพื่อสุขภาพขมิ้นนี้นะคะแก้ก็เรียกว่าต้านสารอนุมูลอิสระที่จะเป็นตัวที่ทำให้เซลล์ของเราทำงานผิดปกติแล้วกลายเป็นมะเร็งค่ะ อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะเป็นเมนูปักใต้บ้านเราค่ะ อุ้ยกระเทียมเหลืองแล้วเอาปลาลง อืม วรุตาขอลงแครอท กับต้นหอมลงไปเลย อุ้ยตื่นเต้นจะออกมาหน้าตาแบบไหนคะเนี่ย อื้อหือน่าทานไหมคะ ถึงคราวของ ใส่ข้าว ข้าวนี่นะคะก็จะพยายาม ใช้เขาทุกเม็ดกระโดนกระเด็นไปตรงไหนก็ต้องเก็บกลับมาค่ะ ไข่แล้วก็โรยหน้ากับข้าวผัด เครื่องปรุงนั่นก็คือผงขมิ้น ผงขมิ้นใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้นะคะพริกไทย แน่นอนค่ะเกลือปรุงรส ใส่ลงไปเลยตีไปเลยค่ะ ตอนนี้ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ถึงคราวที่เราต้องปรุงรสแล้วค่ะ แน่นอนวรุตาทุกครั้งของการปรุงอาหารจะชอบใส่ขมิ้นผง พริกไทยก็เหมือนกันของคู่กันค่ะ ตามมาด้วยเกลือ วรุตาจะเป็นคนที่ปรุงอาหารด้วยเกลืออย่างเดียวนะคะ ขอชิมนิดหนึ่งนะคะ อืม อืม อร่อย ข้าวเสร็จแล้ว คราวนี้มาเจียวไข่กันค่ะ วรุตาจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนิดหนึ่งนะคะ โอ้ย ร้อนๆ น่าทานมาก มาค่ะ เมนูข้าวผัดไข่เจียวของวรุตาเสร็จแล้วทานด้วยกันค่ะ ตามด้วยไข่เจียวโรยหน้า ตามด้วยต้นหอมผักชี เราอาจจะใส่พริกเพิ่มลงไป เราอาจจะใส่มะนาวเพิ่มลงไปก็ได้ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ สำหรับวารุตาแค่นี้พอแล้วค่ะ อืม หอม หอมผักชี หอมไข่เจียว อืม ควันยังขึ้นฟุ้งอยู่เลยค่ะเนี่ย นี่ รอทำไม รอทำไม ขอชิมไข่เจียวหน่อยค่ะ โอ้ย ฟุ้ง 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 อืม ไข่เจียวอร่อย อร่อย เมื่อกี้ก็ชิมข้าวไปแล้วว่าอร่อย เดี๋ยวขอชิมอีกทีนึง อืม อร่อย อืม มีปลา มีข้าวที่มีลูกเดือย มีแครอท มะเขือเทศ แล้วเอาไข่เจียวราดแบบนี้คือเขาไม่เละรวมกัน ก็เป็นข้าวผัด ที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาค่ะ อุ้ยอร่อย อืม สามีได้ทาน ข้าวผัดมื้อนี้ก็คงจะอร่อยน่าดู เป็นของเหลือจากในตู้เย็นค่ะ เรา เป็นแม่บ้านเนาะ มีอะไรเราก็มาจับใส่จับใส่เข้าไปปรุงอาหารให้เข้าท่าเข้าที ทานเมื่อไหร่ก็อร่อยทุกครั้ง แต่อย่าให้ถามว่าทำซ้ำรอยได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราเป็นแม่บ้านเฉพาะกิจค่ะ คือมีอะไรก็ใส่ไอ้นั้นไปค่ะ ไม่มีสูตรเฉพาะ อืม อร่อย อืม ง่ายๆ อร่อยมาก เดี๋ยวน้องก็เห็นก็สงสัยพี่วรุตาไม่ปรุงรสเหรอ คือการปรุงอาหารของวรุตานั่นก็คือเน้นใส่เกลือใส่พริกไทยแล้วก็ผงขมิ้นแค่นั้นเองค่ะ ทุกเมนูที่ทำในบ้านก็คือจะลงท้ายด้วยสามตัวนี้เท่านั้นเองค่ะ ก็จะมี ผงลูกจันทร์ด้วยนะคะ วรุตาก็จะใส่ลงไปด้วย แต่ในข้าวผัดนี้ไม่ได้ใส่ คือเรามีสมุนไพรตัวไหนที่อยู่ในบ้านก็เน้นใส่ค่ะ อืม อืม อร่อย ถ้าใครอยากจะใส่พริก ก็เพิ่มรสชาติได้นะคะ บีบมะนาวลงไปสักหน่อย ก็คงจะแซ่บขึ้น อืม อร่อย อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ เมนู ของเหลือจากในตู้เย็นก็เรียกว่าเป็นเมนูโละตู้เย็น ก็เป็นของที่วรุตาก็ซื้อมาจากตลาดนัดทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ เราจะกินทิ้งกินขว้างไม่ได้ อะไรที่เขาจะเน่าจะเสียเราก็กินเสียก่อน แล้วอย่าพยายามทิ้งให้น้อยที่สุดหรือไม่ต้องทิ้งเลย เราซื้อมาเท่าที่เราจะทานหมด ภายในช่วงเวลาหนึ่ง เรื่องเงินเป็นเรื่องที่เราต้องคิดให้มากนะคะ ทุกครั้งที่เราจ่ายนั่นหมายถึงว่าเราต้องได้ประโยชน์อย่างเต็มที่จากเงินที่เราจ่ายไปด้วยนะคะ สำหรับเมนูวันนี้ข้าวผัด โรยหน้าด้วยไข่เจียวของวารุตา อร่อยมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากจะลอง ทานลองไปนำไปทำดูนะคะ ง่ายๆไม่มีสูตรลับสูตรเด็ดใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย